สบายๆกันแบบนี้เนาะเออเอาล่ะนะคะในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาแจกกันบ้างฝั่งนี้มีแต่มีแม่มีแต่ให้ใช่ไหมคะ ส่วนฝั่งนี้หนูก็มีแต่ให้เหมือนกันค่ะแม่ค่ะ เดี๋ยวเราแจกของรางวัลกันบ้าง แม่แม่ค่ะวันนี้นะคะ มีใครซื้อสินค้าในงานไปแล้วบ้างไหมคะ มีใครซื้อไปแล้วบ้างไหมเอ่ยนี่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแจกก่อนเลยท่านแรกนะคะ แม่ ขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้แม่ก่อนเลย ได้เลยค่ะแม่ <laughs> น่ารักมากโอ้แม่แม่กลุ่มนี้โอ้มีกระโปรงกระเป๋าน่ารักเหมาะกับคุณแม่มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะใครช็อปสินค้าในงานนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดโอกาสให้กับท่านได้ถ่ายรูปกับคุณลีโอ แล้วก็คุณซันด้วยนะคะ ได้เลยค่ะแจกอีกหนึ่งท่านเลยนะคะ ซื้ออะไรก็ได้นะคะ จะเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะ จะเป็นกงเป็นกิฟต์เป็นเอ่อเสื้อผ้าได้หมดเลยนะคะ อย่าลืมแวะมาร่วมช็อปกันได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราแจกกันต่อนะคะ ในช่วงนี้แม่คะนอกจากกระเป๋าแล้วในงานนี้ค่ะ เรามีสินค้าอะไรอีกขอคนละหนึ่งอย่างค่ะแม่ มีสินค้าอะไรอีกคะใครได้ไปเดินช็อปแล้วแม่ตอบได้เลยนะคะ อะไรดีคะผ้าไหมแจกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะเออมีอะไรอีกเอ่ยนอกจากผ้าไหมแล้ว ขออนุญาตยกมือค่ะ เป็นท่านนี้นะคะผ้าปาเต๊ะแจกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะผ้าปาเต๊ะนะคะ มีเอ่อเป็นกางเกงก็มีนะคะแบบสำเร็จรูปเลย มีเสื้อด้วยนะคะ มีเสื้อแบบบ้าบ่ายาหยานะคะ เออนะคะ แล้วก็มีเอ่อเป็นผ้าผ้าผืนผ้าชิ้นนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะซื้อแบบไปใส่นะคะที่บ้านเนาะ มีเป็นผ้าผืนนะคะ ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ แวะไปชมได้ เอาล่ะนะคะ แน่นอนว่าเดี๋ยวห้าโมงเย็นนะคะแม่ เออแต่ว่ารู้สึกเหมือนพิธีกรมือจะโล่งๆเหมือนกันนะคะแม่ มีมีมีอะไรให้แบบพิธีกรแบบใส่แบบเออให้แบบถือแหวนก็ได้ค่ะแม่ หรือว่ามีกำลงกำไรอะไรให้มันดูแบบว่าไม่น้อยหน้านักร้องไหมคะแม่ <laughs> เอออ้อนอ้อนกันเลยทีเดียวอะไรนะคะ แม่มาจากไหนนะคะ มามามาอ๋อมาจากรังสิตกันเหรอคะโอ้เดี๋ยวกลับวันนี้เลยไหมคะแม่ เดี๋ยวกลับวันนี้กันเลยใช่ไหมคะอ่านะคะ ก็วันนี้นะคะขอให้ทุกท่านได้สนุกสนานกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงห้าโมงเย็นนะคะ วันนี้ วันนี้ใครที่เพิ่งมาถึงในงานนะคะ ใครที่เพิ่งมาถึงนะคะ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้นะห้าโมงเย็นค่ะ วันนี้เราจะได้พบกับสองนักร้องนะคะ จากเวทีไมค์หมดหนี้นะคะ แล้วก็เวทีไมค์ทองคำค่ะ ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะคะ แล้วก็ไมค์ทองคำนะคะ คุณลีโอและคุณซันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันได้แน่นอนเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะ อยู่กันแบบหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยค่ะ และเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านที่ได้มาช็อปสินค้าในงานนี้เนาะ เดี๋ยวเรามีโอกาสให้ท่านได้ถ่ายภาพคู่กันด้วยกับทั้งสองท่านเลยนะคะ ใครที่อยากจะใกล้ชิดนะคะ เดี๋ยววันนี้มีแบบเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยนะคะ ใครที่เสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมกันได้ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ทุกท่านไปเลือกช็อปสินค้ากันนะคะ แล้วก็เราย้ำโปรโมชั่นกันหน่อยนะคะ ท่านที่ช็อปสินค้าในงานครบ สาม สามพัน บาทนะคะ อย่าลืมนำใบเสร็จไปแลกรับสิทธิ์นะคะ บริเวณด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแก้วน้ำมีส่วนลดนะคะ แล้วก็มีของที่ระลึกอื่นๆด้วย และก็สำหรับท่านที่ช็อปครบทุกๆ ห้าพัน บาท จะได้หนึ่งสิทธิ์ในการลุ้นที่พัก สอง วัน หนึ่ง คืนค่ะ เดี๋ยวเราจับรางวัลกันวันนี้นะคะ ที่พักนี้จะเป็นของใครนะคะ มีที่ราชบุรี มีพัทยา แล้วก็มีเขาใหญ่อีกสองที่ด้วย โอ้โห ต้องบอกว่าทุกที่สวยงามวิวดีมากๆนะคะ สองวันหนึ่งคืนจะเป็นของใครไปช็อปครบ ห้าพัน บาท ได้หนึ่งสิทธิ์นะคะ ไปลุ้นกันค่ะ เดี๋ยววันนี้หนึ่งทุ่มนะคะ จะมีการจับรางวัลกันนะคะ ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กลับมาพบกับช่วงของการพูดคุยนะคะ เป็นช่วงของ Craft Talk นะคะ ก็จะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับสินค้าในงานนี้ด้วยนะคะ จะเป็นจากผู้ประกอบการท่านใดนะคะ มาติดตามกันได้นะคะ อีกสักครู่เดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ